นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ สิบสี่ เมื่อเธอไม่แคร์ สี่ทุ่มครึ่ง นายแพทย์หนุ่มมาถึงหน้าบ้านจนได้ หัวใจของเขาลงไปกองอยู่ใต้ฝ่าเท้า กลัวว่าตัวเองจะมาไม่ทัน ในตอนที่น้ำตาลกำลังจะขนของออกจากบ้าน กวินสั่งคนของตัวเองเอาไว้ว่า ถ้าเกิดกลับมาไม่ทัน ห้ามให้น้ำตาลออกจากบ้านไปเป็นอันขาด สวัสดีค่ะคุณกวิน น้ำตาลออกมาต้อนรับอีกฝ่าย ใบหน้าของเธอฉีกยิ้มหวาน อีกแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น หลังจากนี้เธอจะเป็นอิสระจากผู้ชายใจร้ายอย่างกวิน เขาไม่ได้ร้ายที่ไม่ได้รักเธอกลับ ข้อนั้นน้ำตาลรู้ดีแก่ใจตัวเองอยู่แล้ว เธอยอมเป็นของเขาตั้งแต่แรกเพราะเธอประทับใจในความแสนดีของเขา ทว่าสิ่งที่กวินผลักเธอออกจากความรักที่มีให้เขา มันคือความใจร้ายที่เขามีต่อเธอในช่วงหลังนี้ ไง คงดีใจมากแล้วสินะ เก็บของแล้วใช่ไหมล่ะ ค่ะ ว่าแต่คุณกวินทานอะไรมาหรือยังคะ น้ำตาลปัดทิ้งคำพูดของเขา เธอไม่อยากให้เขาอารมณ์เสีย ประเดี๋ยวเธอจะไม่ได้ออกจากบ้านหลังนี้ ยัง แต่ฉันไม่หิวข้าวหรอก ก็เธอจะไปแล้ว กวินอยากกินเธอส่งท้ายสักหน่อย เขาตวัดร่างบางเข้ามาไว้ในอ้อมแขน พาเธอตรงขึ้นไปชั้นสองของบ้าน ไม่หิวข้าวหรอคะ น้ำตาลเตรียมอาหารเอาไว้รอแล้วนะ เธอใช้มือคล้องลำคอของเขาเอาไว้ ใบหน้าหวานไม่ได้แสดงความไม่พอใจแม้แต่นิด ไม่ล่ะ ขอกินเธอก่อนก็แล้วกัน แม้เรี่ยวแรงจะไม่มีเหลือแล้ว แต่กวินจะไม่ยอมปล่อยน้ำตาลไปไหนอีก ทันทีที่วางเธอลงบนเตียง กวินก็จัดการอีกฝ่ายอย่างมูมมาม เขากินเหมือนชูชก เหมือนคนอดอยาก ทั้งๆที่ปกติแล้ว ในช่วงระยะหลังที่ผ่านมา เขากินแบบไม่ค่อยให้น้ำตาลได้พัก และยังคงเหมือนเดิม กวินไม่ได้ป้องกันตัวเองเลยแม้แต่ครั้ง กวินลงนอนข้างตัวของน้ำตาล เขามองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนมาก หญิงสาวยังคงหวานมากเหลือเกินสำหรับเขา เหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาที ปลายนิ้วเรียวเกลี่ยใบหน้าอ่อนหวานและงดงามของอีกฝ่าย จะหาที่ไหนได้อีกหรือเปล่านะ กวินเฝ้าถามตัวเองอยู่แบบนี้ หัวใจของเขาเจ็บหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ มันมีอาการเว้าวอนอยู่กลางอก หัวใจของผู้ชายปากไม่ดี เริ่มจะไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาเป็นอะไรกันนะ ทำไมหัวใจถึงได้รู้สึกวูบโหวงแบบนี้ล่ะ น้ำตาลหันหน้ามาหาเขา เธอจดจำช่วงเวลาของเราทั้งคู่เอาไว้ เธอจะคิดถึงฉันไหม มันเป็นประโยคคำถามแสนธรรมดาทว่ามีผลกับหัวใจของเขามากเหลือเกิน มารู้สึกเอาตอนนี้ มันจะสายเกินไปหรือเปล่า ในขณะที่กวินเฝ้ารอคอยคำตอบทว่าน้ำตาลกลับไม่คิดจะตอบคำถามของเขา เธอบอกกวินว่า ขอน้ำตาลกอดคุณกวินได้ไหมคะ ได้สิ เขาอ้าแขนรับเธอเข้ามาหา บางทีสี่สิบนาทีสุดท้าย กวินอาจไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับเธอหรอก แค่เพียงเราสองคนกอดกันและกันเท่านั้น นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว เขากดจูบลงบนหน้าผากเนียนของน้ำตาลอย่างอ่อนโยน อารมณ์เขารู้สึกเศร้า การพรากจากกำลังจะมาถึงแล้ว ไม่เอาหน้ากวิน จะบ้าเหรอ ก็แค่นางบำเรอคนเดียว ทำไมจะมาทำเป็นอาลัยอาวรณ์ แบบนี้มันเสียหน้านะ เขาปัดความคิดอันน่ารำคาญทิ้ง ไม่สิ เขาคนนี้มันต้องเข้มแข็ง เคยปีกกล้าขาแข็งแบบไหน วันนี้ก็ต้องเป็นเหมือนเดิมให้จงได้ ขอน้ำตาลอยู่เงียบๆได้ไหมคะ เธอบอกกับเขา เธอหลับตาพลิ้มอยู่ในอ้อมกอด ไม่อยากให้กวินทำให้บรรยากาศแย่ ด้วยการพ่นคำร้ายกาจออกมาอีก ห้าปีสำหรับเธอมันดีมาก เธอได้รัก เธอได้ดูแลคนที่ตัวเองรัก เธอมีความสุขในทุกวัน มีแค่ช่วงหลังที่เราสองคนมองหน้ากันแทบไม่ติด กวินแปลงร่างเป็นหมาห่วงก้าง ส่วนน้ำตาลเองก็กลายเป็นคนเย็นชา เจอหน้ากันเมื่อไหร่ก็มีแต่ทะเลาะ ไม่มีวันไหนที่เราสองคนจะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมอีก มือบางกอดร่างสูงของบุรุษที่ขึ้นชื่อว่า ครั้งหนึ่งเธอเคยเรียกเขาว่าเป็นสามีแบบลับๆ ทว่าในตอนนี้อีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า เราจะเป็นอิสระต่อกันและกันแล้ว น้ำตาลหลับลงด้วยความสบายใจ จินตนาการว่าในตอนนี้ เขาเป็นผู้ชายคนเก่าของเธอแล้ว เป็นกวินที่แสนอ่อนโยน เป็นคนดี และไม่เอาแต่ใจตัวเองอีก สี่สิบห้า นาทีหมดไป เวลาของความสุขหมดลงไปแล้ว น้ำตาลลืมตาขึ้น พร้อมๆกับเสียงนาฬิกาที่เธอตั้งปลุกเอาไว้ เวลาเที่ยงคืนก็หมายถึง อิสระของเธอมาถึงแล้ว จะไปแล้วเหรอ เป็นกวินที่ตั้งตัวไม่ทัน เขาอยากได้รอยกอด ไออุ่นของน้ำตาลอยู่ ค่ะ ขอมือถือให้น้ำตาลด้วยนะคะ มันเที่ยงคืนแล้ว ดึกแล้วนอนต่อเถอะ พรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ น้ำตาลไม่ได้ตอบคำถาม เธอเดินเข้าห้องน้ำ ออกมาภายในไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ เธอสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว น้ำตาลเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า หยิบเอากระเป๋าใบใหญ่ที่ตัวเองเก็บของเอาไว้ออกมา ขอโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะคุณกวิน เธอหันหน้ามาหาอีกฝ่าย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาทีแล้ว กวินลุกขึ้น ขาของเขาคล้ายคนไม่มีแรงแม้แต่น้อย ชายหนุ่มเหมือนจะเดินเซ คุณกวินคะ ไหวหรือเปล่า ไม่เป็นไร เขาตอบอย่างไว้เชิง มันรู้สึกว่าหัวใจหน่วงมาก หน่วงจนอยากจะร้องไห้ กวินเดินไปที่ตู้เซฟ เปิดมันแล้วหยิบเอาโทรศัพท์ให้ ขอบคุณนะคะ เธอรับมาแล้วจัดการเปิดเครื่อง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาหาเขา น้ำตาลบอกกับกวินว่า น้ำตาลลาตรงนี้นะคะคุณกวิน ไม่มีหรอกน้ำตา มีแต่รอยยิ้มและความหนักหน่วงในหัวใจเล็กน้อย ก็แน่ล่ะ เธออยู่กับเขามาตั้งห้าปีนะ หลังจากที่น้ำตาลยกมือไหว้อีกฝ่าย เธอหมุนตัว เดินลงบ้านไปในทันที เธอไม่รอให้เขาได้เปิดปากพูดอะไรหรอก ด้านกวินนั้น เขาหน้าซีด ยืนตัวเปลือยล่อนจ้อนอยู่กลางห้อง นี่ เธอจะไปแบบนี้เลยเหรอ ชายหนุ่มอ้าปากค้าง ขาก้าวไม่ออก แล้วจู่ๆ น้ำตาก็ไหล บ้านะ มึงเป็นบ้าอะไรกวิน เขายกมือปาดน้ำตาของตัวเองเอาไว้ อย่านะเว้ย อย่าเป็นผู้ชายขี้แยนะเว้ยไอ้กวิน กลด่าตัวเองในใจคนเดียว ชายหนุ่มจะขยับขาที่มันเหมือนจะอ่อนแรง ทว่าเขากลับล้มลงไปบนพื้น เสียงดังโครมเกิดขึ้น จนคิดไปว่าคนที่เดินลงไปเมื่อครู่จะได้ยินไหม เธอน่าจะกลับมาดูเขาสักหน่อย กวินมองไปที่ประตู ปกติแล้ว น้ำตาลไม่เคยอยู่เฉยกับความเจ็บปวดของเขา เขาจ้องอยู่แบบนั้นอยู่นานแสนนาน และทุกอย่างก็เงียบ ใบหน้าของชายหนุ่มซีดลงกว่าเดิมอีก กวินลุกขึ้น ตีขาตัวเองอย่างแรง ลุกสิวะไอ้กวิน ครั้นเมื่อลุกขึ้นมาได้ กวินสวมกางเกง แล้ววิ่งแบบคนขาอ่อนไปตามอีกฝ่าย น้ำตาล น้ำตาล เธอยืนอยู่ที่หน้าประตูรั้ว คล้ายกับกำลังรอใครสักคนมารับ น้ำตาลเงยหน้ามาหาเขาแล้วยิ้มให้ แต่เธอไม่ได้สนใจเขามากมายหรอก ยิ้มของเธอ มันว่างเปล่า มันไร้ความรัก มันไม่มีความห่วงหาอาวรณ์แม้แต่นิด น้ำตาล นอนที่นี่สักคืนก่อนดีไหม มันดึกแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไป มันอันตรายนะรู้หรือเปล่า เขาวิ่งเข้าไปหา คว้ามือเธอมาจับเอาไว้แน่น ไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาลมีที่นอนแล้ว รถล่ะน้ำตาล ฉันซื้อให้เธอตั้งสองคัน ทำไมไม่ขับไปเอง ไม่เป็นไรค่ะคุณกวิน เธอหันหน้าไปมองที่ถนน รอรถที่จะมารับตัวเอง ส่วนมือนั้นปล่อยให้เขาได้จับกุมเอาไว้ เพราะถ้าหากน้ำตาลดึงมันออก ยังไงซะ นิสัยแบบเขาก็ต้องดึงมันกลับไปอีก อยู่ด้วยกันอีกสักปีดีหรือเปล่า ขอบคุณมากนะคะ เธอจะกลับมาอยู่กับฉันงั้นเหรอ ใบหน้าของกวินดีใจเหลือเกินทว่า ไม่ค่ะคุณกวิน เธอยิ้มให้เขา จากนั้นหันหน้ากลับไปมองที่ถนน น้ำตาล ฉันให้เธอยี่สิบล้าน กลับมาอยู่ด้วยกันอีกดีไหม ตอนเนี้ย ฉันคิดว่าฉันยังไม่อยากแต่งงาน บางทีเขาอาจจะขอคุณแม่ผลัดไปก่อน เขาน่าจะทำได้ ไม่เป็นไรค่ะ ที่คุณกวินให้มาก็เยอะแล้ว เธอปลดมือของเขาออกอย่างไร้เยื่อใย เพราะแสงไฟจากรถคันหนึ่งมาถึงแล้ว พี่ตำรวจคะ นั่นคือรถที่น้ำตาลเรียกมารับ เธออยู่ที่นี่มาห้าปีเต็ม เธอรู้ว่าตำรวจมักจะขับผ่านเพื่อมาดูแลเวรยามแถวนี้บ่อยๆ เนื่องจากแถวนี้มีบ้านพักนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่เยอะ มีวันหนึ่งตำรวจมาไล่จับผู้ร้าย นายตำรวจสองคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ น้ำตาลเป็นคนไปลากพวกเขาเข้ามาในรั้ว ในช่วงที่รอกำลังเสริมและรถพยาบาลมาหา หลังจากนั้นน้ำตาลจึงมีเบอร์ติดต่อกับตำรวจของสถานี เมื่อน้ำตาลได้โทรศัพท์กลับมาจากกวินแล้ว เธอจึงถามพวกเขาว่าจะขับรถมาดูเวรยามแถวนี้เหมือนกับทุกวันหรือเปล่า และถ้าใช่ รบกวนมารับเธอหน่อยได้ไหม น้ำตาล นายตำรวจคนหนึ่งลงมาจากรถ ขอบคุณมากเลยนะคะจ่า นี่คือที่พึ่งของน้ำตาลแล้ว เธอรู้ดีว่ากวินเป็นคนแบบไหน หากไม่มีตำรวจ เธอไปจากบ้านหลังนี้ไม่ได้หรอก แล้วจะให้ไปส่งที่ไหนล่ะ เดี๋ยวบอกนะคะ น้ำตาล น้ำตาล เธอจะไปไหน กวินร้องตามแล้ววิ่งเข้ามาหา จ๋าคะ ช่วยน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลจะเลิกกับแฟน แต่เขาไม่ยอมเลิกค่ะ น้ำตาลขอให้ตำรวจช่วยออกหน้าให้ เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบจึงหันไปบอกกับกวินว่า คุณครับ กรุณาอย่าตามมา อย่าทำอะไรที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายนะครับ กวินยืนนิ่ง เขาตกใจมาก หากว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ตำรวจ น้ำตาลคงไม่ได้ออกจากบ้านไปเป็นแน่ ผมแค่อยากจะง้อเมียผมครับ น้ำตาลไม่ใช่เมียคุณอีกแล้วค่ะคุณกวิน ไปหาคนที่ดีพอ ไปหาคนที่คู่ควรเถอะนะคะ เธอตอกหน้าเขา น้ำตาลขึ้นรถไปกับตำรวจ ลาก่อนค่ะคุณกวิน บ๊ายบาย ไม่มีน้ำตาเลยสักหยด กลับกัน น้ำตาลรู้สึกโล่งอกเป็นอย่างยิ่ง มีแค่ความหน่วงในใจเพียงนิดน้อย เธอโบกมือลาเขา รอยยิ้มงามของเธอปรากฏขึ้น ยิ้มนั้นกระแทกเข้าไปกลางความรู้สึกของกวินอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ให้ตามไหมครับนาย คนของกวินวิ่งลงมาถาม ตามให้ตำรวจมาจับงั้นเหรอ เขาหันไปด่าลูกน้อง กวินเอาแต่ยืนมองรถตำรวจที่จากไปแล้ว ครั้นเขาจะก้าวขาไปข้างหน้า กล้ามเนื้อขาและกระดูกของเขา มันก็เหมือนจะไม่ทำงานตามสั่ง กวินเซจนจะล้ม โชคดีที่ลูกน้องมารับเอาร่างเจ้านายไว้ได้ พาฉันเข้าบ้าน เขาสั่ง กวินรู้สึกเหมือนจะวูบซะอย่างนั้น นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ